ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoner War Chronicles กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำลีโออัศวินมังกรธาตุลม และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoner War Chronicles และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ จากที่ผมไปดู tier มานะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ tier S คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม แต่ในเรื่อง พี วี พี Arena นะครับ ตัวนี้อยู่ tier ระดับ เอส เอส เลย เพราะว่าเขาอาจจะไม่เก่งในเรื่อง พี วี อี หรือจะเป็นพวกในการตีบอสนะครับ ยิ่งเราเปิดตัวละครซ้ำเยอะก็จะได้เอฟเฟกต์บันทึกเป็นพวกบวก def และก็ cri damage สูงสุดอยู่ที่เลเวลสิบสี่ ก็จะบวก def ถึง ห้าร้อยยี่สิบหก cri damage ก็จะได้ถึง ยี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน และตัวละครที่ผมมารีวิวนะครับ ก็จะปลุกพลังแค่ขั้น เก้า เท่านั้น คิดสภาพถ้าทำขั้น สิบห้า ได้นะ และมีตัวละครสมุดเต็ม def เก้าพัน ทำได้ไม่ยาก ในเรื่องของการใช้งาน skill การโจมตีแบบปกติก็จะสร้าง damage ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ Attack ส่วน skill ใช้งานก็จะอยู่ที่เลเวลเจ็ด cooldown สิบแปด วิใช้ mana สาม หน่วย เขาจะทำ damage ตามสัดส่วนของ def นะครับ และลดความเร็วของ skill เมื่อใช้ในขณะผูกพันธะจิต หากวิญญาณมังกรของตนถึงระดับที่กำหนดจะใช้ Super Torrent โดยพื้นฐานของ skill นี้แล้วนะครับ ก็จะสร้างความเสียหายถึง สามร้อยสามสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ของ Attack บวก ห้าร้อยแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ของ def ของตน ลดความเร็วของ skill ระดับหนึ่งเนี่ยนานถึง ยี่สิบ วิด้วยกัน ในกรณีที่ stack วิญญาณมังกรถึงระดับ สิบ skill Super Torrent เนี่ยก็จะสร้าง damage ถึง สามร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของ Attack และก็บวก ห้าร้อยสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ของ def ของตนทะลุ def ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และก็ลดวิญญาณมังกรลง สิบ ระดับ ลองดู skill พื้นฐานก่อนนะครับ เขาปล่อยมังกรโจมตีไปแบบนี้ นี่ปล่อยมังกรโจมตีแบบนี้นะครับ และศัตรูก็จะติดสถานะลดความเร็วของ skill และเมื่อเขามีวิญญาณมังกร สิบ ระดับ เวลาเรากดใช้งาน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะใช้งานได้ สอง ทีด้วยกันนะ มี Torrent แล้วก็ Super Torrent เรียกได้ว่าโคตรแรงนะครับ เพื่อให้เห็นภาพอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูใหม่ กด skill ไป แล้วก็เป็นแบบหมู่ด้วยนะ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ มาถึง skill ถัดมานะครับ Dragon Fang เขาก็จะทำ damage ใส่ศัตรูในขอบเขต และลดความเร็วของ skill อีกทั้งยังเพิ่ม def ให้กับตนเอง cooldown ของ skill นี้จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ วิ ใช้ mana สี่ หน่วย การสร้างความเสียหายจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ของ Attack บวก สี่ร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ของ def ของตน แล้วก็ลดความเร็วของ skill ระดับ หนึ่ง นาน ยี่สิบ วิ ส่วนการเพิ่ม def เนี่ยจะเพิ่มระดับ หนึ่ง นะครับนาน ยี่สิบ วิ และในกรณีที่เป้าหมายโดนโจมตี เราก็จะได้วิญญาณมังกรระดับ หนึ่ง แบบปลดไม่ได้ ยิ่งมีเป้าหมายเยอะวิญญาณมังกรที่เราจะได้รับนะครับก็จะยิ่งเยอะมากขึ้น ในกรณีที่มีเป้าหมายเดียวนะครับ นี่เลยครับโดดไปเพิ่ม def ให้กับตนเอง แล้วก็ได้วิญญาณมังกรหนึ่งระดับ ส่วนถ้าเป้าหมายมีหลายตัว เวลาเรากดใช้งานของ skill เข้าไปนะครับ บึ้ม การเก็บ stack วิญญาณมังกรเนี่ยก็จะได้ง่ายมากขึ้น และดู monster ทุกๆตัวนะครับ โดน ลดระดับของ skill นะ ความเร็ว skill <laughs> โอ้โห เรียกได้ว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ขออีกสักที ป๊าบมังกรเขียวและแรงด้วยนะ skill และก็มาถึง skill ติดตัวนะครับ เอฟเฟกต่อเนื่อง Eye of the Storm เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น เขาจะเร่งเวลาของ skill ของตน ตลอดช่วงเวลาที่กำหนดทุกๆ ช่วงเวลา ที่กำหนดในการต่อสู้จะร่ายวิญญาณมังกรให้กับตนเอง เขาก็จะเพิ่ม damage ที่ทำได้ และก็ลด damage ที่ตนเองได้รับตามระดับวิญญาณของมังกร อีกทั้งยังลดคุณภาพของการเพิ่ม และการลดเกรด ultimate ของศัตรูและพรรคพวกทุกๆ ตัว skill ติดตัวนี้ก็จะมีผลใน arena และศึกชิงดินแดนเท่านั้น เป็นตัวเอามาเล่นหลักๆใน arena นั่นเองนะครับ เอฟเฟกที่ส่งผลต่อวิญญาณมังกร ในกรณีที่เรามี หนึ่ง ระดับนะครับ ก็จะเพิ่ม damage ที่ทำได้ สามเปอร์เซ็นต์ สิบ ระดับก็อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนการลด damage ที่ได้รับนะครับก็จะลด สามเปอร์เซ็นต์ สิบ ระดับก็จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์และลดคุณภาพการเพิ่มหรือลด cooldown ของ skill ลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังลดคุณภาพการเพิ่ม หรือลดเกรด ultimate ลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นนะครับก็จะเร่งความเร็วของ skill สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นาน หนึ่งจุดห้า วินาทีด้วยกัน อีกทั้งนะครับทุกๆ แปด วินาที ระหว่างการต่อสู้ก็จะได้รับวิญญาณมังกรหนึ่งระดับแบบปลดไม่ได้นั่นเอง ตัว ดี เค ก็จะเหมาะกับการที่เราใช้งานเป็นตัวละครสลับ skill ของเขาจะไวมากตอนเริ่มต้น แต่ก็ยิ่งเราเอาเป็นตัวละครผูกจิตนะครับ เมื่อเรามีวิญญาณมังกรเรียบร้อยแล้วตัวละครก็จะค่อนข้างโหดนะครับ damage ที่ได้รับก็จะสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างแรงเลยนะมาดูในส่วนของ Ultimate Skill กันดีกว่านะครับ เขาจะร่ายวิญญาณมังกรให้กับตนเอง จากนั้นจะทำ damage ตามสัดส่วนของ def และลดความเร็วของ skill เป้าหมาย หากวิญญาณมังกรของตนถึงระดับที่กำหนดขึ้นไป จะใช้ Super Torrent สอง และหากเป็นเป้าหมายที่กำหนดลดลงมาจะร่ายวิญญาณมังกรให้กับตนเอง การร่ายวิญญาณมังกรนะครับก็จะอยู่ที่ระดับ สอง แบบปลดไม่ได้ ส่วนการสร้างความเสียหายจะอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ของ Attack บวก หนึ่งพันสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ของ def ของตน การลดความเร็วของ skill นะครับก็จะลดระดับ สาม นาน ยี่สิบ วิ หากตนเองมีเอฟเฟกต์มังกรระดับ สิบ จะใช้ Super Torrent สอง หนึ่ง ครั้ง Super Torrent สองเนี่ยก็จะทำ damage สามร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของ Attack บวก ห้าร้อยสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ของ def ของตน ทะลุ def ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดวิญญาณมังกร สิบ ระดับนะครับ ส่วนการที่เรามีเอฟเฟกต์วิญญาณมังกรต่ำกว่าระดับ เก้า ก็จะได้รับระดับ สิบ แบบปลดไม่ได้ ดังนั้นสำหรับลีโอการที่จะให้ดีเลยก็คือเก็บวิญญาณมังกรนะครับให้ได้ระดับ สิบ ก่อน แล้วค่อยใช้งานท่าไม้ตาย ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ เรียกได้ว่าโคตรเดือด โคตรโหดกระโดดฟัน โหดแล้วโหดอีก skill กระโดดก็แรงด้วยนะครับ ถ้าตีตัวละครชนะธาตุเพราะว่าเขาจะได้ damage ของทั้งการที่เรามีโจมตี และการที่เรามี def ของตัวละคร มันก็จะแรงแบบสุดๆไปเลยนะฮะ <laughs> ก็คิด damage สองอย่างด้วยกันจะไม่แรงก็ใช่เรื่อง ดูท่าไม้ตายอีกรอบนึงนะครับ นี่เลยครับ อือหือ ต้องอย่างนี้สิครับ skill หมู่ด้วย จากนั้น rune ที่แนะนำของ ลีโอ ดี เค ธาตุลม ก็จะแนะนำเป็น rune ที่บวก def ช่องสองเนี่ยใส่เป็น def เปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ยังหาไม่ได้ก็เลยใส่ def เป็นหน่วยไปก่อน <laughs> ใส่ def เปอร์เซ็นต์จะดีมากกว่านะครับ หรือว่าจะใส่เป็น เอส พี เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ แต่หาออฟล่างเนี่ยที่บวก def ด้วย ยิ่งได้เปอร์เซ็นต์เยอะยิ่งดี แต่ถ้าไม่มีก็ใส่ตามมีตามเกิด ช่องสี่นะครับก็แนะนำเป็น cri damage ส่วนออฟเสริมเนี่ยก็จะมีพวก cri มีพวก def เปอร์เซ็นต์ก็จะดีมาก แต่ถ้าไม่มีก็ใส่ตามเท่าที่มีไปก่อนนะครับ แล้วก็ช่องที่หกแนะนำเป็นพวก def เปอร์เซ็นต์และหาออฟล่างเป็นพวก cri rate cri damage โดยรวมแล้วนะครับตัวละครเนี่ยต้องมี def สูงๆเข้าไว้ มีเลือดในระดับหนึ่ง แต่นี่เป็นตัวละครปลุกขั้นเก้านะครับ ค่า status ของตัวละครก็เลยจะค่อนข้างน้อย และก็ควรมี cri rate ประมาณสัก แปดสิบ ขึ้นไปนะครับ cri damage อีก สองร้อย บวก เพื่อให้ตัวละครสร้างความเสียหายได้มากขึ้น แต่ในช่วงลอง skill cri rate หกสิบเปอร์เซ็นต์ cri damage สองร้อย อันนี้ก็ติด cri บ่อยแล้วนะครับ แล้วก็แรงด้วย ลองดู skill นะครับ เอามาหวดหวด เขาเหมาะกับการเป็นตัวละครสลับมากกว่านะครับ โดยที่เรายังไม่ต้องเอาเป็นตัวละครผูกจิต แล้วค่อยกลับมาสลับเป็นตัวละครผูกจิตอีกทีนึง เพราะพื้นฐานแล้วเขาก็จะมีเร่งความเร็วของ skill ด้วย ก็จะสามารถใช้ skill ได้เลยนะครับ เหมาะกับการที่เราเอาเป็นตัวละคร RTA อาจต่อสู้อะไรประมาณนั้น กาโล หมดเข้าไหมเนี่ย <laughs> ค่อยๆทำลาย เอส พี ไปแล้วกัน โอ้ย ดูสร้างเกาะอีกแล้ว แก้วน้ำ เกลื่อนกันไปแล้วนะครับ นี่สี่ลุมหนึ่งเลยนะเนี่ย ไปไล่หวด ขนาดเขาไม่ใส่กระทาเนี่ย <laughs> เรียบร้อยครับ เหลือแค่ตัวเดียว ตายไปซะ เป้ากระสอบทราย เพื่อเห็นภาพมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองให้ดู ปึ๊บ นี่เลยฮะ ถ้าเรายังไม่เอาเป็นตัวละครผูกจิตนะ skill ของเขาก็จะมาเลยนะครับ แต่เวลานั้นเราค่อยสลับเอา แล้วก็ใช้งานได้อีกทีหนึ่ง ใช้งาน skill อุ้ย แต่เจอกองทัพแสงนี่ไม่ไหวเนี่ย <laughs> skill ไม่ได้ออก ตายแล้ว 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 รอดไหม วิญญาณมังกร กระโดด โอเค เหลือตัวเดียวนะครับ เรียบร้อย ทีมฝั่งตรงข้ามยังเดือด เดี๋ยวลองดูใหม่อีกรอบนึงนะครับ มาถึงเข้าสู่การต่อสู้ นี่เลย จืบโหลด cooldown ของ skill ใส่ skill ไปก่อน ปั๊บ แล้วเราค่อยกดสลับ แตกไหม พานาลินก็เถื่อนเหมือนกันนะพอไม่มีตัวล้างซีซีแล้วเล่นค่อนข้างยาก ตายไปซะ เรียบร้อยครับ เหลือมังกรกระโดด ดูดเลือดก่อนดูดเลือด <laughs> ดูดเลือดยื้อไว้ก่อน โอ้ยังเถื่อน ฝั่งตรงข้ามนะไม่ใช่เราเถื่อนเกินจากนั้นสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้นะครับมาแนะนำ ดี เค ลีโอ ธาตุลมเป็นหนึ่งตัวละคร RTA ได้ดีมากๆนะครับแต่ auto Arena หรือ Arena ดวลเดือดอาจจะยังไม่ค่อย work สักเท่าไหร่แต่มันก็ขึ้นอยู่กับทีมที่เรามีว่าเราเลือกเล่นทีมแบบไหนเพราะหลักๆตัวละครนี้เราต้องเอามาสลับนะครับอย่าเพิ่งเอาเป็นตัวละครผูกจิตเขาก็จะได้เร่ง skill สามารถใช้งาน skill ได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์ Subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย